Hi guys, I'm White Milk.
Hi ไม่มี Hi guys and ไม่มี
วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรเอ่ย
ผลไม้ตำกุ้งสดกระทงทอง
ทอง วัตถุดิบก็จะมีผลไม้รวมนะคะ Mixed fruit บะหมี่เหลืองทอดค่ะ Deep fried noodle shrimp กุ้งค่ะ Chili and garlic พริกและกระเทียมค่ะ
อืม
Fish sauce น้ำปลา Peanut ถั่วค่ะ Coconut sugar น้ำตาลปี๊บค่ะ Lime juice น้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย Let's get started อันดับแรกนะคะ เราจะมาใส่พริกกับกระเทียมค่ะ First chili and garlic.
ใส่แบบไม่ต้องเยอะหรอก
Okay, let's go.
แต่มันก็เผ็ด
อืม <laughs>
อย่างมากเลยพี่ไอมิวแต่เอามาข้าวดีมันเผ็ดน่ะ
ไปนะคะเราจะใส่ถั่วค่ะ Next peanut ลองไหม
ไม่อยากโดนกล้าทำทำหกใหญ่
<laughs> โอ้ส้มตำพาพยาอ่ะลองบ้างสิ
ส่งดำพาพยาส่งดำพี่ต้องร้องด้วย
อ่ะหนึ่งสองสามส้มตำพาพยาส้มตำพาพยา
ส่งดำพาพยาส่งดำพาพยา
ส้มตำพาพยาส้มตำโอเค
ดำพาพยา ส่งดำ
ละเอียดแล้วนะคะ
ต่อไป
ต่อไปเราจะใส่น้ำซอส เอ้ย น้ำปลาค่ะ
ไม่ใช่น้ำซอส
Fish sauce
ไม่ใช่ซอสต่างหากน้ำปลาไม่ใช่น้ำซอส
ว้าว ตามด้วยน้ำตาลค่ะ coconut sugar อืมหนืดมากเลย ว้าว
เหนียวมากเลย
yes โอ้น่ากินมากเลย
แต่ไม่อยากลองชิมอันนั้นนะที่พี่มีทำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันตักเผ็ด
แม่มินกินแค่กุ้งเหรอ
ใส่มะนาวก่อน
ลืมใส่มะนาวได้ยังไงเนี่ย Lime juice
ก็คือมะนาวพี่ไม่อยากลองชิมอ่ะมันเหมือนน้ำคือน่ะพี่ไม่อยากลองชิมอ่ะมันจะเผ็ด
อืม มันอาจจะไม่เผ็ดก็ได้นะ
มันจะเผ็ดพี่ลองชิมชิมตอน
เดี๋ยวลองชิมน้ำยำกันเลย Let's try.
พี่ไม่อยากลองชิมอ่ะเผ็ดไหม
อืม it's good.
ไม่อยากลองชิมอ่ะ
อืมดีมากเลยค่ะ
ไม่อยากชิม
มันไม่เปรี้ยวนะ เอ้ยมันไม่เผ็ดนะ
ไม่ ไม่เอาไม่อยากชิมไม่ไม่เอาอยากกิน
อืม
อยากชิม
เปรี้ยวหวานเค็มครบรสเลยค่ะ
ไม่อยากชิม
ต่อไปนะคะเราจะเทใส่อืมหนักเหมือนกันนะเนี่ย
หนักเหรอ
เทใส่ในนี้ค่ะ Pour in the bowl. หมดนี่ยังอ๋อโอเค หมดแล้ว
เออเมื่อกี้มันหกอ่ะมันหก
ตามด้วยผลไม้รวมค่ะ and mixed fruit.
ใส่หมดเลยอืม
คลุกให้เข้ากันเลยนะคะ And Then mix together.
ดูใกล้ๆเลย
อืม น่ากินมากเลย
แต่ไม่อยากชิมตรงน้ำมันอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรงั้นเราใส่กุ้งค่ะ
อยากกินกุ้งธรรมดาบ้างนะ
<laughs> Shrimp.
อยากกินกุ้งแบบใส่แบบนั้นน่ะ
โอ้ ว้าว น่ากินจังเลย ค่อยๆคนนะคะ
มันก็กระเด็นแหละ
โอเค เดี๋ยวเรามาเทใส่เลย ค่อยๆตักลงไปเลยนะคะ
เอาใส่ในกระทงเลย
<laughs> กระทงทอง
แต่มันคือบะหมี่แบบกรอบมาก
โอ้
ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆนะคะ โอเค
พี่หน่อย
ราดน้ำอีกนิดนึงค่ะ น่ากินมากอ่ะ อยากกินหรือยัง
อืม
สุดท้ายแล้วค่ะตกแต่งด้วยถั่ว On top with peanut. ว้าว
อย่าใช้เยอะเดี๋ยวมันก็ร่วง
<laughs> Don't worry ไม่เป็นไร โอเค
ช่วยชิมตรงกุ้งสิ
เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะโอ้ในที่สุดก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม
ว้าว เดี๋ยวมาชิมกันเลยไหม
อืมอืม
แต่เราจะกินแบบนี้ไม่ได้ เราต้องมีน้ำด้วยไหนวันนี้เต็งมาสิ
เกิดเพียง
โอ้ It's amazing. ว้าว ทำได้ไงเนี่ย เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ Let's eat. นี่ค่ะ ว้าว
แต่ยังไม่ชอบตรงน้ำมันน่ะ
ไม่เป็นไร กินแล้วนะ three two one.
มันอร่อยไหมพี่มิ้ว
อืม อืม It's yummy. อืมลองไปทำกันได้นะคะ อร่อยมาก ลองกินสิ
อืมแต่ไม่ขอชิมตรงน้ำมันหน่อยตรงน้ำมันเผ็ดไหม
มันไม่เผ็ดหรอก
ไม่เผ็ด
อืม
แต่มันเผ็ดนิดเดียวเกินไป
<laughs> ไม่เป็นไร
อืม
วันนี้พิวแกะน้ำโค้กไม่ได้อะวันนี้เสกให้หน่อยได้ไหม
อ๋อได้เลยโอแม่ก็เก๋เปิดฝา
<gasps> โอ้เปิดจริงด้วย ว้าว It's yummy.
ไงอืม
อืม Ooh.
อืมแต่ไปเผ็ดนิดนึงแต่ขอกินน้ำกันอืมชาอร่อยมากเลย
Ooh, look at this. Three, two, one.
อืม
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่อร่อยมากเลย
อืม It's yummy.
It's yummy.
อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
รับรองว่าสูตรนี้ confirm ค่ะและอย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะตำผลไม้กุ้งสดกระทงทองสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
กุ้งสด สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย Thank you for watching my clip video. See you next time.
See you next time.
Bye bye.
Bye.
อืม อย่าลืมลองไปทำดูนะ
ไปทำด้วยอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมาก บ๊ายบา
บาย
ย